กใสมันมาอีกแล้วบ่มันคือเศร้าแล้ว จนขี้มูกหนืดแล้วคือกลับมาเป็นขี้มูกใสอีกบ่สำบายอีกว่ะ ที่ไหนได้เลือดทั้งนั้นเลย เออเออเบิ่ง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 อันนี้แม่ไม่ทำแล้วมานี่มา มานี่มาดูก่อน ดูกันก่อนมาคุณ อืม หนู นั่นเห็นไหมมันกึกกึกกึกกากอีกแล้วน่ะเอามา มา มันอย่าสูดเขาแม่ละลูกสั่งออกมาให้มันหมดมันไม่ใช่ขี้มูกนะลูกนะ มันไม่ใช่ขี้มูกนะนี่หนู หึ มันไม่ใช่ขี้มูกนะ ออกมา เร็วๆ ว้าเป็นริมอยู่ข้างในพุ่นน่ะ โอ้ยปั๊บปั๊บมาอย่าครับมานี่มาแม่ตกใจอยู่เร็วๆมึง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  เบิ้ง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  อย่าทำให้แม่ เป็นกังวล อย่าทำให้แม่กลัวสิลูก มาแม่เอามันค้างๆออกก่อน ไปโดนกระแทกอะไรเมื่อตอนหัวค่ำก็ไม่ได้ไปโดนอะไรนี่ไม่ใช่เหรอลูก พูดนะ มันอยู่ข้างในไหมมาแม่ดูให้ก่อนแม่ดูให้ก่อน อืม มาเร็วๆมาประคบไว้ก่อนมาลูกมา ไหน อ่ะนอนลงมานอนลงชันหัวอย่างนี้มานอนลงอย่างเงี้ยโอเค โอเคไหมนิ่งนิ่ง นิ่ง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  นิ่งสักห้านาทีก่อนนิ่งสักห้านาทีก่อน บ่คิดว่าเจ้าของ บ่สำบายยังไงทั้งนี้ นะเราจะไปโรงเรียนไหมเนี่ยอย่าเงยหน้าขึ้นอย่างนั้นไม่เอาไม่เงยหน้าขึ้นอย่างนั้นไม่เอา ไม่เงยหน้าเอออยู่นิ่งๆอย่างนี้แหละ ห้านาที ไผพ่อมีอัน อันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดพ่อมีอัน ความรู้แนะนำเรื่องเลือดกำเดาเด็กน้อยออกแหน่บ่ค่ะ ปุ๊บปั๊บนี่รู้สึกว่าสิออกบ่อยบางเทื่อบ่ได้ ในช่วงระยะเวลาอาทิตย์นึงบ่ได้ชนหยังบ่ได้ล้มบ่ได้หยังซี้น่ะเลือดกำเดาออก บ่อยากตีว่าเป็นเป็นร้อนในอย่างเดียวจั่งซี้น่ะค่ะ
ปากา
อืมอืมอืม
ปา กิกิ
อย่าเอาเข้าอย่าเอาเข้า นั่นเสียงคึกคักคึกคักอยู่ เนี่ยเปื้อนเสื้อหมดเลย ดูนะ เปื้อนที่นอนเปื้อน เปื้อนออกไปหมดเลยเนี่ย อืม อืมผ้าห่มไป ปั๊บนอนที่นอนไอ้เพชรก็ ไหนเปื้อนที่นอนหมดเลย เปื้อนเสื่อแม่ไปอีก อืม ไหนดูปั๊บไหนดูสิเห็นไหม
ตัวตา
อืมอะไรลูก
ตาตา ตา
นั่งนั่งนั่งสักพักหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งนอนนะ จ้า
ตาตา
นั่งสักพักหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งนอนนะลูกนะ
ตา ตาตาตา
เจ็บไหมปั๊บเจ็บไหมอุ่นอุ่นดิ เจ็บตรงไหนไหม ให้แม่ดูสิแม่ดูสิแม่ดูก่อนนะ ปั๊บ เอามาที่ต้นนาซ่าก่อนไหนนาซ่า ไหนนาซ่าอยู่ไหน ปั๊บแม่ดูก่อน นาซ่าอยู่ไหน ลูกเจ็บลูกเป็นนี่ แม่เฮาเป็นแค่นั้นสิดีกว่าเด้ กังวลในยามเป็นยามดึกยามดื่นจังซี่มันลำบาก ไปหาหมดหาหมอกับ บ่ทันการ
เก้า
อืม
เก้า
อืมเก้า อืม นั่งอยู่สักพักนะลูกนะ ไม่ต้องนอนนะหุ่น เลือดแห่งกลาง ในจมูกก็เต็มอยู่ โอ้ย